อรุณสวัสดิ์ ปากเหม็น เขาจะพูดเปิดคลิปก่อน โอเคค่ะทุกคนมีหลายคนอ่ะเขาอยากให้เราทำแบบทำ vlog ใช่ไหมวันนี้เดี๋ยวเราจะทำ vlog ให้เพราะว่า เรามี โอ้ยอย่าเลียปาก วันนี้เดี๋ยวเราจะทำ ทำ vlog ให้นะคะว่าเราไปไหนบ้างทำอะไรบ้างเพราะว่า วันนี้ตารางเราแบบ แน่นเอียดเลยตอนนี้แปดโมงนะคะได้เวลาตื่นแล้ว อันนี้เป็นเวลาตื่นปกติเมื่อวานไปทำงานมาก็เหนื่อยนี่ก็เลยตื่นแปดโมงไปลุก เอาแสงเข้าตาหน่อย ลุกดีกว่า คอยก่อน คอยนะ โอเค ตอนเช้าเราก็ต้องปล่อยอารังออกไปชิงช่องนะคะวันนี้ดูอากาศดีฟ้าเปิดมาก คือตอนเช้าเราจะไม่ค่อยทาสกินแคร์นะคะเพราะว่า เพราะว่าเราลืมเพราะว่าเราลืม เช้านี้เราจะเล่นโยคะก่อนแล้วก็หาอะไรรองท้องก่อนตอนเช้าเราจะกินแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าเราจะออกกำลังกาย นี่ของอารันเดี๋ยวเราไปทำงานข้างนอกก็จะให้นางกินเช้าหน่อย ครับแม่ เก่งให้สองมือเลยเหรอ โอเค แต่ก่อนจะเล่นโยคะนะคะเหมือนว่าไอตัวเล็กสองตัวของเรามันตื่นแล้วเราต้องไปให้นมเขาก่อนนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะนี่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  อืม อ่ะลูกอ่ะลูกอ่ะ อืมอืม สภาพหลัง ออกกำลังกายเสร็จก็ตุยเย่นะ <laughs> เหนื่อยมากแต่ว่ามันทำให้รู้สึกร่างกายสดชื่นตอนตื่นนอนนะคะถ้าเดี๋ยวนี้ติดทำทุกวันถ้าแบบตื่นเราไม่ได้ทำนี่รู้สึกเหมือนแบบ เออ เออ คือยังไม่ตื่นดีใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องไปอาบน้ำเตรียมตัวกันแล้วเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำงานกันต่อค่ะบาย โอเคค่ะ นี่ก็ สิบเอ็ดโมงนะคะ เดี๋ยวเราต้องเดินทางกันแล้ว เราก็จะเปิดเพลงไว้ให้อลังนะคะ แล้วก็เปิดพัดลมมาให้เขา เวลาเราไม่อยู่บ้านเนี่ย อลังเขาก็จะสามารถอยู่เองได้แบบ จริงๆก็อยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนนะ เพราะว่าเรามีจุดที่เขาจะมาขับถ่ายเขาเอง มีตั้งน้ำให้ มีพัดลมให้ แล้วก็เปิดเพลงให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางทีเราไปถ่ายงานทั้งวันทั้งคืนไง เราก็สงสารเขาเลยพยายามจัดพื้นที่ที่มันอำนวยความสะดวกกับเขาให้ได้มากที่สุด ไปทำงานกันดีกว่า อลังไปทำงานแล้วนะ บ๊ายบาย เรามาถึงแล้วนะคะ ฉันจะออกทางไหนก่อน ก็ ถ่ายงานเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามนิดๆ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะ โคตรเหนื่อย เดินขึ้นบันไดมา เราจะไป เรียนสักต่อค่ะ Let's go
ใคร ใคร ใครมา อ๋อ ใครมา ไปหาอิมเปล่า
ไลท์ไลท์กูดไลท์กูด คือมัน visible มาก invisible มาก มันมองไม่เห็นนะ มันล่องหน จำไม่ได้ว่าเขียนไปถึงไหนแล้วอะ มันไม่ยอมเลี้ยวแล้วอะ
ไอ้เหี้ย มึงนี่มัน
เฮ้ยคำนี้มันคือภาษาจีนอ๋ออ้ายใช่ไหมรักอ๋อไอ้นี่
แปลว่าไอ้ไอ้
ไอ้สัส ขอปากกาแท่งใหม่หน่อยค่ะคุณครู
รอไปหาแม่
ครูแม่งกะให้วันนี้กูไม่ต้องกลับบ้าน
รอแปะเออนี่รอรอโดนแปะรอแปะ
ไม่ต้องใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงอ่ะ
คือถ้าเธอลอกวิ่งเสร็จปุ๊บใช่ปะพอเวลาไปสักตัวจริงๆอ่ะช้ากว่านี้นะเวลาลากเขียนไปเขียนไปเดี๋ยวกูให้กันบ้านกลับไปลอกที่บ้าน
ไม่รู้คิดถูกคิดผิดมาเรียนวันที่มากันครบอ่ะ และเราเสร็จแล้วนะคะนี่โชว์แขนค่ะสวยสวยหมายถึงกลัวสวยหลายใครทำมันไม่สวยหรอกเรากำลังจะกลับบ้านในที่สุดก็ได้กลับบ้านทุ่มครึ่งแล้วค่ะเราถึงบ้านกี่โมงเฮ้ยไม่ได้ต้องไปรับลุงตู่ก่อน
มึงคุยกับกล้องหรือคุยกับกู
ทั้งคู่เลยค่ะ
ตอบถูก
ทั้งคู่เลย มันมืดแล้วอ่ะแล้วเราก็ติดไฟแดงอยู่เรากำลังจะมาอัปเดตว่าเรากำลังจะไปถึงสถานที่ต่อไปก็คือเรามารับลุงตู่ที่สภา
อะ
เรา <laughs> เรามารับลุงตู่ที่ โรงพยาบาลสัตว์ครับ เราพาลุงตู่ไปทำหมันเพราะเราไม่อยากให้ลุงตู่เกิดลูกเกิดหลานเกิดเหลนเกิดโหลนมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าลุงตู่เนี่ยเป็นหมาจรมันดันเป็นช่วงที่ตรงกับที่เราอ่ะเป็นโควิดพอดี ตอนที่ทำหมันลุงตู่เสร็จแล้วเราเป็นโควิดแล้วเราก็นอนซมสองวัน เราไม่ได้ดูแลแผลนางทำให้แผลนางเกิดการอักเสบติดเชื้อกว่าเราจะหายลุกขึ้นมาดูแลแผลนางได้ก็เหมือนแบบมันไม่ทัน จริงๆก็ดูแลเองได้แหละแต่ว่าลุงตู่มันดื้อเรื่องการดูแลแผลมากๆแล้วก็เลยเอองั้นส่งให้เขาโรงพยาบาลดูแลดีกว่าแล้วตอนเนี้ยก็หายดีแล้วแผลสะอาดแล้ว แล้วก็เป็นหมันเรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะไปรับกลับบ้านกันนะคะ <laughs> อุ้ยไอตูไอ้ลุงตู่ ลุงตู่ ไปไหนไปไหนก่อน
ใจเย็นลูก
ระวังหลุดนะคะระวังหลุด
ระวัง ตัดเล็บให้แล้วนะคะ จริงๆเล็บเขาทู่แล้วแหละหมอเลยรับรับตรงคมๆออกให้เฉยๆนะ
เท้าหลังนะคะ
ตรงปลายใช่ค่ะตรงปลายเท้าขาหลังอะ
ใช่ใช่
ตู้
พอ
อย่า
เขา
สมควร
เปิด
แรงเยอะหนูตอนแล้วหนูเป็นโควิดตอนนั้นหนูสู้แรงไม่ไหวเลย
แรงเยอะ อ๋อ คือย่าตอนตอนตัดเล็บเนี่ยค่ะมากเลย
ไป
กับตอนทำแผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะดื้อค่อนข้างดี เนี่ยเนี่ยเขาจะพยายามจะออกอ่ะ
อุ้ยขอไปข้างหน้าแล้ว ได้เลย
ไอ้ตัว
ตูขับรถแล้ว
ตูยา ตู ตัวคิดถึงเราบอ ตัวคิดถึงบอ โอ้ยคิดถึงเหรอตูโอ้ อ่ะคิดถึงคิดถึงกลับบ้านกันกลับบ้านกันกลับบ้านกันภารกิจสุดท้ายวันนี้คือเราจะพาตู่กลับบ้านนะคะกลับบ้านกันค่ะ ตอนนี้บินปล่อยลุงขึ้นสู่ป่าลุง โหคิดถึงบ้านแหละไปตั้งกี่วันอะ ไปตั้งสิบวันอะไม่คิดถึงบ้านได้ไงอะแต่ว่าวันนี้ของเราก็ยังไม่จบค่ะเราต้องไปให้ข้าวเด็กๆต่อนะคะ อาบอบมีโตโตไป ยำยำยำ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะขอตัวไปอาบน้ำก่อนแต่ว่าภารกิจวันนี้ของเราอีกอย่างหนึ่งที่เราคิดไว้ว่าเราจะทำก็คือเราจะเพ้นรองเท้าคู่นี้นะคะที่เราเพิ่งได้มาใหม่เดี๋ยวเราจะมาทำต่อแต่ว่าขอตัวไปอาบน้ำกันนะคะ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วอะ สามทุ่มครึ่งแล้วอุ้ยเวลาผ่านไปเร็วมากเลยอยากให้วันหนึ่งมีทักสี่สิบแปดชั่วโมงที่เราคิดไว้นะคะเราจะวาดเป็นดอกสีขาวมาเลยวาดเลยดีกว่า ว่า เรานะคะมีความสามารถในการวาดรูปมากประมาณหนึ่ง เอาละค่ะทุกคนเสร็จแล้ว สวยมากเราชอบตอนนี้กี่ทุ่มโมงอะกี่ทุ่มแล้ว สี่ทุ่มแล้วนะคะเราเพ้นรองเท้าเสร็จดังใจหวังแล้วพรุ่งนี้เราจะใส่ไปอวดอืมสวย อารังว่าสวยไหมสวยไหมคะ <laughs> สวยใช่ไหม สวย ไปนอนกันดีกว่าค่ะทุกคน งั้นไปนอนกันดีกว่า บาย ก็วันนี้เราทำภารกิจหลายอย่างมาก วันนี้เราก็เลยนอนเร็ว การทำงานมาทั้งวันแล้วได้นอนบนเตียงดูดวิญญาณ แล้วก็มีผ้าห่มบีที่ห่มมาตลอด สิบกว่าปี ก็คือ success แล้ว ขอให้พรุ่งนี้เช้าตื่นมาไม่ปวดหัวไม่ปวดหลัง อะไร มา <laughs> เนี่ยมันชอบนอนตรงนี้เหมือนแมวอ่ะ นอนจุกตรงบนอกเหมือนแมวอะ ก็ขอปิดคลิป vlog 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 เออเท่านี้นะคะ เพราะเรากำลังจะปิดไฟนอนแล้วก็ฝันดีค่ะทุกคน ปิดไฟแล้ว บาย